ทรัมป์เนี่ยก็ทำให้ประเทศพันธมิตรค่อนข้างจะอกสั่นขวัญแขวนนะคะว่าเอ๊ะทรัมป์แล้วก็สหรัฐนั้นจะสามารถปกป้องพันธมิตรในยามสงครามได้หรือไม่ แล้วก็มีการเพิ่มแรงกดดันให้บรรดาชาติพันธมิตร ต้องเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหม หลายชาติก็เพิ่มไปแล้วนะคะ ในยุโรปเนี่ยก็ไม่แปลกใจ แต่ว่าอีกชาติหนึ่งค่ะที่กำลังจะมีการลงทุนมหาศาลนั่นก็คือออสเตรเลีย แม้ไม่ได้อยู่ในยุโรปอยู่ไกลออกไปนะคะ แต่ว่าออสเตรเลียเนี่ยถือว่าเป็นประเทศพันธมิตรสำคัญทางแถบนี้ค่ะที่อยู่ใกล้จีนนะคะ แล้วก็เป็นพันธมิตรในกลุ่มออคัสที่มีสหรัฐออสเตรเลีย แล้วก็สหราชอาณาจักรด้วย ทีนี้มันก็มีการประกาศแผนของรัฐบาลออสเตรเลียนะคะว่าเขาจะทุ่มงบประมาณด้านกลาโหม 50,000 ล้านดอลลาร์นะคะหรือประมาณ 1.6 ล้านล้านบาทเนี่ยในระยะเวลา 10 ปี ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มการใช้จ่ายด้านกลาโหมครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ของออสเตรเลียเลยนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ แล้วก็กำลังจะมีการพิจารณางบเพิ่มเติมอีกนะคะว่าอยากจะเพิ่มอีกประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 21,000 ล้านกว่าบาทนะคะในสัปดาห์นี้ ซึ่ง งบที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่ะเขาจะเอาไปผลิตอาวุธนำวิถี เอาไปพัฒนาฐานประจำการเรือดำน้ำตามแผนความร่วมมือของออคัสนะคะแล้วก็การต่อเรือฟริเกตค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าออสเตรเลียก็อยู่ภายใต้แรงกดดันต้องเพิ่มงบกลาโหม แล้วก็ทางรัฐมนตรีกลาโหมของออสเตรเลียก็บอกค่ะว่า รู้แล้วแหละว่าจำเป็นต้องเร่งพัฒนาแสนยานุภาพทางกลาโหมนะคะ แล้วเขายังเผยข้อมูลด้วยว่าเรือดำน้ำที่ขับเคลื่อนพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐกับอังกฤษเนี่ยจะสลับหมุนเวียนมาแวะเวียนนะคะที่ท่าฐานทัพอากาศของออสเตรเลียที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอยู่ตรงเวสเทิร์นออสเตรเลียนะคะตั้งแต่ปี 2027 เนี่ยจะสลับกันมามากถึง 4 ลำเลยนะคะ ก็มาแสดงค่ะว่านี่คือพันธสัญญาของกลุ่มออคัสด้วย แล้วก็อย่างที่เราทราบกันว่าออสเตรเลียเนี่ยเขามีดีล ก่อนหน้านี้เขาทำดีลพัฒนาเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์กับฝรั่งเศส แล้วก็ไปเทฝรั่งเศสนะคะ เพราะว่าหันไปจับมือกับอังกฤษแล้วก็สหรัฐแทนก็กำลังร่วมมือกันพัฒนาเรื่องนี้อยู่ค่ะ ซึ่งก็จะเห็นนะคะ ทางฝั่งเราเนี่ยก็เริ่มตึงเครียดขึ้นทุกวันด้วยนะคะ เพราะว่าออสเตรเลียก็ไม่ได้นิ่งเฉยเหมือนกันค่ะ ยกระดับขีดความสามารถด้านกองทัพของตัวเองอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน